สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลเตยค่ะพามาชมรถรุ่น สี่ ประตูออโต้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมของเราเลยนะคะ เป็นตัว สี่ ประตู Black Edition ค่ะ สีใหม่เลยค่ะ สีเทาแดมโบนะคะ ก็โปรโมชั่นเด็ดของเรานะคะ มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึง หก ปีเลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้เงินก้อนในการดาวน์เยอะนะคะ เรามีโปรดาวน์ศูนย์บาทอยู่ค่ะ ฟรีดาวน์ให้ลูกค้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ หรือเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แค่นั้นไม่พอนะคะ เรามีของแถมจัดเต็มให้ลูกค้าอีกค่ะ เดี๋ยวเตยพาไปชมว่าแต่งเต็มขนาดไหนนะคะ ก็นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนโลโก้ให้ค่ะ ติดตัวหนังสือตัวนาวาร่าเท่ๆอย่างนี้นะคะ คิ้วล้อค่ะ คิ้วกันสาดค่ะ ฟิล์มนะคะ เราติดให้อย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮคูลหรือว่าเซรามิกค่ะ ก็สามารถเลือกแบบเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ เบ้ามือเปิดค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ กันรอยฝาท้ายค่ะ แล้วก็เท่ๆกันไปค่ะ แถมตัว roll bar หลังให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลล์เตยได้เลยนะคะ บริการดีๆ ของแถมจัดเต็มแบบนี้มีแค่ที่เตยที่เดียวนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในทริปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ